สำหรับวันนี้มาดูบริการใหม่ล่าสุดของธนาคารกรุงศรีอยุธยา และธนาคารกรุงเทพมาติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เริ่มต้นกับธนาคารกรุงศรีอยุธยา โดยล่าสุดได้ร่วมกับ PT Bank Danamon Indonesia สถาบันการเงินชั้นนำในประเทศอินโดนีเซีย เปิดบริการโอนเงินระหว่างประเทศไทยและอินโดนีเซียแบบเรียลไทม์ สนับสนุนการค้าและการลงทุนระหว่างสองประเทศ และเชื่อมโยงความต้องการของลูกค้าในอาเซียน ด้วยโซลูชันทางการเงินที่ไร้ขีดจำกัด บนช่องทางดิจิทัล โดยลูกค้าของธนาคารไม่ต้องเดินทางมาทำรายการที่สาขา โดยคุณยิ่งลักษณ์คงคาสายประธานเจ้าหน้าที่ด้านธุรกรรมการเงิน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน กล่าวว่าความร่วมมือระหว่างกรุงศรีและดานามอน ซึ่งทั้งสองธนาคารเป็นส่วนหนึ่งของ MUFG เป็นอีกหนึ่งก้าวในการขยายศักยภาพการให้บริการ และเชื่อมโยงความต้องการของลูกค้าทั่วอาเซียน ตามแผนธุรกิจระยะกลางของกรุงศรี โดยการเชื่อมต่อโครงข่ายโดยตรงของสองธนาคาร ด้วยเทคโนโลยี Application Programming Interface หรือ API จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและความสะดวกรวดเร็วในการทำธุรกรรมโอนเงินระหว่างประเทศ เพิ่มโอกาสทางธุรกิจ ซึ่งคาดว่าความสะดวกที่เพิ่มขึ้นจะมีส่วนช่วยสนับสนุนให้เกิดธุรกรรมการค้าระหว่างสองประเทศให้มากขึ้นด้วย ขณะเดียวกันความร่วมมือครั้งนี้ยังตอกย้ำจุดยืนของกรุงศรีในฐานะสถาบันการเงินที่ขับเคลื่อนด้วยดิจิทัล และนวัตกรรมในการพัฒนาโซลูชันทางการเงิน ให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า โดยการเชื่อมต่อ API ระหว่างสองธนาคารทำให้เราสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดในเรื่องของเวลาจากบริการโอนเงินในรูปแบบเดิม ด้วยการผสานความร่วมมือที่เกิดขึ้นทำให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมโอนเงินได้โดยที่ปลายทางนั้นได้รับเงินแบบเรียลไทม์และในเฟสถัดไปจะสามารถทำรายการได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง เพิ่มความสะดวกและลดต้นทุนให้ทั้งลูกค้ารายย่อยและลูกค้าธุรกิจ ซึ่งปัจจุบันบริการในเฟสแรกจะเป็นการโอนเงินขาเข้าจากอินโดนีเซียมายังบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยา ก่อนที่จะขยายบริการโอนเงินขาออกจากประเทศไทยไปยังอินโดนีเซียในเร็วๆนี้ ทางด้านแอนดรู สุฮันดินาตา Head of Transaction Banking Danamon กล่าวว่าในฐานะที่เป็นหนึ่งในเครือข่ายของ MUFG เราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าการเชื่อมต่อและประสานความร่วมมือระหว่างธนาคารพันธมิตร จะส่งเสริมให้ MUFG แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยี จะเป็นเรื่องสำคัญในบรรดาความร่วมมือทั้งหลายที่จะเกิดขึ้น เพื่อให้การชำระเงินข้ามประเทศระหว่างกรุงศรีและไดนามอนเป็นไปอย่างรวดเร็ว อีกทั้ง API จะช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถในการทำธุรกรรมชำระเงินระหว่างธนาคารพันธมิตร ให้มีความรวดเร็วขึ้น ดีขึ้น ในราคาที่ถูกลง ยกระดับประสบการณ์ให้ลูกค้า และเพิ่มปริมาณธุรกรรมระหว่างประเทศอินโดนีเซีย และประเทศไทยอีกด้วย ทั้งนี้ความร่วมมือดังกล่าว ยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการความร่วมมือ ในการสร้างเครือข่ายการชำระเงินระหว่างธนาคารพันธมิตร ในเครือ MUFG ซึ่งกรุงศรีได้ประโยชน์จากการเป็นส่วนหนึ่งของ MUFG สถาบันการเงินชั้นนำระดับโลก ซึ่งมีเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ส่งผลให้การผสานความร่วมมือกับ Danamon ในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงและเกิดผลเป็นโซลูชันทางการเงินที่มีประสิทธิภาพ และกรุงศรีเตรียมพร้อมในการพัฒนาความร่วมมือ และทำงานร่วมกับธนาคารพันธมิตรในอาเซียนอย่างต่อเนื่อง ทางด้านโนบุยะ คาวาซากิ Executive Officer Managing Director และ Head of Global Commercial Banking Planning Division MUFG กล่าวว่าเชื่อว่าความมุ่งมั่นในการสร้างเครือข่าย และให้บริการชำระเงินระหว่างประเทศนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับ MUFG ขณะที่ธุรกิจในเอเชียเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สร้างการเติบโตที่สำคัญตามแผนธุรกิจระยะกลางของ MUFG และตั้งใจที่จะดำเนินกลยุทธ์และริเริ่มโครงการต่างๆ เพื่อสร้างการเติบโตในอาเซียน โดยรวม MUFG ยังมุ่งมั่นให้การสนับสนุนความร่วมมือระหว่างทั้งสองธนาคารอย่างเต็มที่ในการสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง เพื่อให้ลูกค้าใช้บริการโอนเงินระหว่างประเทศที่สะดวก และมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ซึ่งไม่เพียงแค่ความร่วมมือในครั้งนี้เท่านั้น แต่ MUFG ยังมีโครงการความร่วมมืออีกมากมาย ระหว่างธนาคารพันธมิตร ซึ่งรวมทั้งกรุงศรีและไดนามอนที่จะเกิดขึ้นเพื่อมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง สู่เป้าหมายของ MUFG ในการเสริมสร้างอนาคตที่สดใสกว่าเดิม โดยก่อนหน้านี้กรุงศรีประสบความสำเร็จในการส่งเสริมธุรกรรมการค้าระหว่างไทยและกัมพูชา โดยการเชื่อมต่อโครงข่ายโดยตรงผ่านเทคโนโลยี API กับหัตถาแบงก์ธนาคารพาณิชย์ชั้นนำในประเทศกัมพูชา และมาต่อกันกับธนาคารกรุงเทพที่ต่อยอดความร่วมมือกับฮั่วเซ่งเฮงรุกตลาดนักลงทุนยุคใหม่ สามารถออมทองได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Go Now ตัดผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพได้ทันที เพียงเลือกฟีเจอร์ออม Now เริ่มต้นออมสบาย สตาร์ทแค่ 1,000 บาท ฟรีค่าธรรมเนียมธุรกรรมในช่วง 27 เมษายน ถึง 31 ตุลาคม ปี 2565 โดยคุณชาญศักดิ์เฟื่องฟูกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าธนาคารได้ร่วมกับฮั่วเซ่งเฮงในฐานะผู้นำตลาดทองคำต่อยอดความร่วมมือระหว่างกัน เพื่อพัฒนาบริการทางการเงินที่ตอบโจทย์ความสนใจในการลงทุนทองคำและออมทองออนไลน์ของกลุ่มคนรุ่นใหม่ ซื้อขายออมทองง่ายทำได้แบบเรียลไทม์ลูกค้าที่ซื้อทองสามารถชำระเงินและมีทองในพอร์ตได้ทันที ส่วนลูกค้าที่ขายทองจะได้รับเงินทันทีเช่นกัน โดยสามารถลงทุนทองคำผ่านแอปพลิเคชัน Go Now ได้ตั้งแต่ 5 บาททองคำและไม่ต้องวางหลักประกัน หรือเงินน้อยก็ลงทุนได้ เริ่มออมเพียง 1,000 บาท ด้วยฟีเจอร์ออม Now โดยมีจุดเด่นที่ความสะดวกรวดเร็ว สามารถเปิดบัญชีลงทุนผ่านระบบสแกนใบหน้า และเริ่มต้นซื้อขายออมทองได้ทันที และเลือกรับเป็นทองคำแท่งได้จริง ทั้งยังสะดวกสบาย เพราะสามารถทำรายการผ่านช่องทางดิจิทัลได้ทุกที่ เพียงผูกบัญชีเงินฝากของธนาคารกรุงเทพสำหรับธุรกรรมการซื้อขายทองคำ รวมถึงลูกค้าใหม่ สามารถเปิดบัญชีเงินฝาก e-savings ผ่าน Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพได้เช่นเดียวกัน และพิเศษสำหรับลูกค้าที่ลงทุนทองคำผ่านแอปพลิเคชัน Go Now โดยผูกเข้ากับบัญชีเงินฝากของธนาคารกรุงเทพ ฟรีค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมหักบัญชีอัตโนมัติ เพื่อชำระค่าทองคำตั้งแต่วันที่ 27 เมษายน จนถึง 31 ตุลาคมนี้ โดยทั้งนี้ธนาคารกรุงเทพและฮั่วเซ่งเฮงได้มีความร่วมมือกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการด้านการเงินการลงทุนผ่านทองคำ โดยก่อนหน้านี้ในปี 2563 ทั้งสององค์กรได้ร่วมกันพัฒนาแพลตฟอร์มบริการ ชื่อฮั่วเซ่งเฮง USD Gold Trade ลงทุนในรูปแบบการซื้อขายทองแท่ง 99.99 Gold Spot ด้วยสกุลเงิน USD ผ่านบัญชีเงินฝากสกุลต่างประเทศหรือ FCD ธนาคารกรุงเทพ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของประเทศไทย โดยรายการลงทุนดังกล่าวจะอ้างอิงราคาทอง Live Gold Spot แบบ Real Time เพื่อช่วยลดต้นทุนจากแรงกดดันและความผันผวนต่อค่าเงินบาท จากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยน เนื่องจากไม่ต้องแปลงค่าเงินบาทเป็นเงินบาททุกครั้งที่มีการซื้อขาย สร้างความคุ้มค่าให้นักลงทุนได้มากขึ้น รวมถึงอำนวยความสะดวกยิ่งกว่าเดิม ด้วยบริการธุรกรรมแบบออนไลน์ โดยคุณธนรัตน์ พสวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มฮั่วเซ่งเฮงกล่าวว่าด้วยแอปพลิเคชัน Go Now ที่สามารถตอบโจทย์การเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น ทุกเพศทุกวัย ความสะดวกสบายที่มากขึ้น สามารถซื้อขายทองคำได้ทุกที่ทั่วประเทศ ไม่ต้องมาต่อแถวคิวยาวเหมือนอดีต โดยเฉพาะช่วงที่ราคาทองคำนั้นมีความผันผวนอย่างมาก อีกทั้งสมัครง่ายและเทรดได้อย่างรวดเร็ว สามารถขายทองคำแล้วได้รับเงินทันที ทำให้ผลตอบรับของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออมนาวได้รับผลตอบรับดีเกินคาด ถูกใจลูกค้าเป็นอย่างมาก รวมถึงปริมาณการเข้าสมัคร Go Now ที่เพิ่มขึ้นจำนวนมาก ส่งผลให้ปริมาณการซื้อขายทองคำของนักลงทุนมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นด้วย ดังนั้นเพื่อความสะดวกสบายให้ลูกค้า จึงร่วมกับทางธนาคารกรุงเทพ เปิดช่องทางซื้อขายโดยเพิ่มทางเลือกให้การเข้าถึงทองคำสินทรัพย์มั่นคง ในช่วงที่สถานการณ์ต่างๆทั่วโลกยังคงผันผวนได้ดียิ่งขึ้น สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ